รู้นะฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีแรชใดกำลังคิดอะไรอยู่กำลังคิดจะซื้อรถอยู่แน่นอน และวันนี้จะพาไปดู MG5 รุ่น D พัทปี 2022 เหมาะสำหรับวัยรุ่นสร้างตัววัยทำงาน และคนที่กำลังมองหารถคันแรกใช้งาน ในราคาที่จับต้องได้เพียง 629,000 บาทเท่านั้น บอดี้ตัวถังใหญ่กว้างขวางให้ความเรียบหรูและสะดวกสบาย
ว้าว
มาพร้อมล้อแม็กขอบ 17 ลายสวยๆ เท่านั้นยังไม่พอคุณยังได้เบาะปรับไฟฟ้าไปใช้งานด้วย
ว้าว
ภายในอย่างหรูคิดว่าซื้อรถราคาหลักล้าน ใช้งานง่ายกับปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction คอนโซลหน้าเรียบหรูทันสมัยพร้อมหน้าจอขนาด 12 นิ้ว เท่านั้นยังไม่พอคุณยังได้เบรกมือไฟฟ้า คุณยังได้ระบบออโต้โฮลยังไม่หมดนะรุ่นนี้เขามาพร้อมกับซันรูฟแบบนี้รถหรูมาก ภายในห้องโดยสารกว้างขวางมากๆ สะดวกสบายสุดๆ โอ้โห กว้างไปไหนอ่ะ เห็นแบบนี้แล้วอย่ารอช้า ทักเข้ามาโทรเข้ามามาทดลองขับได้เลย กับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ฟรีดาวน์ผ่อนสบายเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้น รีบโทรมานะคะ เพราะเซลล์รอขายอยู่จ้า โทร 062 909 4132